ผมก็ยังจ่าย แต่คุณพูดคำเนี้ย มันไม่เหมาะสม
หมุนเข้าก่อน
คิดเป็นรายวันนะมึงเดือนมึงเดือนมึงกี่ตังค์อะมึงพูดทำไมอ่ะ
หมุนเข้าก่อนไปปื้นอยู่ไหนไป
แม่บอก
ม
แล้ววันนี้มันโทรกลับมา
ีวกกลับด้วย
มาถึงนี่นะพอจะถึงนะเลี้ยวมานี่เลย
วกกลับด้วย
พอพอพอเราพอพอพอเราไป พอเราไว้แล้วปุ๊บมันโทรมาหาเราตอนบ่ายบ่ายๆช่วงบ่ายๆมันบอกว่า
โดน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 
แล้วช่วยติดต่อบอกใช่ผมจะยกเลิกนะเพราะว่า
บอกมาได้ทีก็จับไม่ได้ดิมา นะนะ
ว่าของคุณมันใช้ไม่ได้มันเอาไอ้ตัวเนี้ยมาเกิดมันก็ต้อยกับตุ่มเนี่ยมันใช้ได้เพราะอะไร
บอกมาบอกมา บอกมาได้ทีก็จับไม่ได้ดิ ไปเฮ้ย
มันเป็นเครื่องโทรศัพท์เครื่องโทรศัพท์มาเนี่ยเขาก็จะอ่าของมันเนี่ยของเราต้องเอาของเราไปเทียบไอ้ตัวนี้คือมันเลยใช้ไม่ได้ มันบอกเอางี้เดี๋ยวถ้าวันจันทร์ผมเข้ามาถ้าเกิดผมมาทำดูดูให้ใหม่
หมดแรงยัง
ถ้ามันใช้ได้ถ้ามันใช้ได้ผมไม่ยกเลิกแต่ถ้าใช้ไม่ได้หรอกยังไงผมก็ยกเลิก
หมดแรงยัง นะ ใจลึกๆหายใจลึกๆหนึ่งสองสาม
บอกว่าคุณรู้ไหมเนี่ยผมไม่ได้ใช้มัน
ไปหายใจยังหนึ่งสอง
ไม่ได้ใช้
เวลานะแต่
สามไป
ตลอดเลยแต่ต้องจ่ายตลอดแล้วคำพูดที่ไม่เหมาะสมคือ
ผมก็จ่ายคุณทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน เออ
เออระหว่างที่รอเนี่ย ผมต้องคิดเป็นรายวันก็พอแล้ว
ไม่อยากดีได้หลังจัง
ไปกินฉลามไปไปไปกินฉลามหมดแรงแล้วมั้ง
แต่ว่าผมเสียมาได้ตั้งครึ่ง
ถึงเหรอถึงจะ
พอยัง
ปีแล้ว
ลามเหรอเนี่ย
พอยัง
มันงง
ฝากฝากปลาไว้ฝากปลาไว้